ส่วนมากอาจจะบ่รู้เลยล่ะแต่มื้อนี้หนูมาบอกเดะนี่หนูมาบอกความลับเดะนี่
เออเออเออ
<chuckles>
รายการอายรายการแรกเออ
จริงๆ แม่นค่ะ
จังไหนจังไหน
<chuckles> หนูเป็นคนมักพวกโบราณคดีมักประวัติศาสตร์ค่ะ
โอ้จริงเหรอ
จริงค่ะเป็นพวกแบบชอบดูเกี่ยวกับตำนานพวกเทพนิยายอะไรก็หนังสืออยู่หัวเตียงนอนหนูนี่มีแต่พวกคือจั่งประวัติของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะค่ะแบบว่ามันสิเป็น
เฮ้ยดิ อืม
หนังสือเกี่ยวกับจังหวัดนั้นโดยเฉพาะเลยค่ะมันก็เฮ็ดให้เราได้รู้ความเป็นมาอิหยังหนูมักแรงค่ะแบบเรื่องพวกแบบจั่งซี้
เออ อืม ตัวตนของเบลเป็นคนประมาณแบบใดกันเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นศิลปินอะ
ค่ะ
อืม
ถ้าบ่ได้เป็นนักร้องนะคะ
อืม
สมมุติมื้อนี้อยู่บ้านก็สิเป็นคนบ่มักออกไปไสค่ะเป็นคนมักอยู่บ้านแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์
อืม
<chuckles> เบิ่ง YouTube อิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็บางเที่ยก็ดีดกีตาร์หัดแต่งเพลงประมาณนี้ค่ะ
เออกับเป็นเด็กน้อยง่ายๆเห็นบ่
แม่นค่ะเป็นคนที่บ่มักคนหลายแหมค่ะ เว้าง่ายง่ายว่าถ้าสมมุติคนหลายแล้วมันเสียงดังอิหยังจั่งซี้หนูสิเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายจั่งซี้แหมค่ะประมาณนี้
เออ
<chuckles> หนูสิเป็นคนที่อยู่สองสามคนก็หงุดหงิดเดะแต่ว่าบางเที่ยคันคนคือหนูนี่ก็สิอยู่นำหนูได้จั่งซี้แหม <chuckles>
<laughs> เอาง่ายๆเป็นคนโลกส่วนตัวสูง
แม่นค่ะถ้ารักเบลนะคะก็ให้เบลใจเย็นนิดหนึ่งก่อนนะคะ แบบว่ายามเวลาที่หนูลงจากเวทีคอนเสิร์ตมาเนี่ยค่ะหนูสิเป็นคนที่ใจร้อนนะคะหนูบ่รู้ว่ามันเป็นหยังแต่ว่าบางงานนี่หนูสิหงุดหงิดเลยล่ะแต่ว่าคันหนูได้มาพักปึ๊บเออพักคราวหนึ่งก่อนใจเย็นเย็นก่อนสิมีพี่ค่ะพี่ไปนำแบบเพิ่นเข้าใจอารมณ์หนูแหม
อืม อืม อืม
<chuckles>
อืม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 
หนูมันสิเป็นคนแบบอารมณ์สองขั้วน่ะคือจั่ง bipolar น่ะค่ะแต่ว่าก็บ่แม่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นเข้าใจเดะแบบพี่ที่ไปนำอะค่ะเพิ่นเข้าใจหนูทุกอย่างเลย <chuckles>
เออแต่ว่าแฟนคลับบางคนบ่เข้าใจเด้เขาว่าโอ้ยคือยิงแท้เขาว่าให้เฮาแบบนี้บ่เบลมีบ่
ใช่ค่ะ บ่ค่ะ
ดังแล้วยิงได้นี่อืม
บ่ค่อยมีเลยค่ะแบบนี้หนูลงจากรถปึ๊บนี่คันยามหนูสิไปขึ้นเวทีนี่หนูไหว้ตั้งแต่คอนวอยไปฮอดคนคุมเครื่องเสียงค่ะ <chuckles> ไปฮอดคนมิกซ์ไปฮอดนักอาจารย์นักดนตรีหนูไหว้ไปเบิดเลยค่ะพี่ๆแดนเซอร์หนูก็ไหว้ตลอด
เออเออเออ ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเฮาจะเจอแฟนคลับก็เจอได้เจอแฟนรายการเจอแฟนเพลงเจอได้แต่ว่าขอเวลาหนูแน่ค่ะแม่นบ่
แม่นค่ะ <chuckles>
ตัวตนอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเบลนอกจากเป็นอ่ะเจ้าของเมื่อกี้เจ้าของบอกเองเด้อไอ้ไม่ได้ว่าเด้อว่าเจ้าของเป็นไบโพล่าเออเขาบอกว่าในมุมบ้ากับบ้าสุดๆมันเป็นจังไดเบลเออ
ค่ะ <chuckles> <chuckles> แม่นค่ะ คือแบบห่าลางเที่ยนี่เชื่อบ่คะว่าห่าลางเที่ยหนูนั่งอยู่ในห้องผู้เดียวนี่บ่มีเรื่องหยังหนูบ่ได้เฮ็ดหยังหนูก็นั่งหัวผู้เดียวเดะ
โอ้โห
<laughs> แต่ว่า
บ้า
หนูบ่รู้หนูเป็นอิหยัง
บ้า
<laughs> แต่แบบ อ้าว คันยามอารมณ์ดีนี่ก็สิ ทุกคนก็สิเข้าถึงแบบ เออ อารมณ์ดีเด้อ แบบเห็นดวงตาหนู เออ แสดงว่ามันอารมณ์ดี แต่ว่าบางมื้อคันหนูอารมณ์บ่ดีจั่งซี้ หนูนั่งอยู่ซื่อซื่อเป็นอิหยัง พี่พี่เขาก็สิถามค่ะ <chuckles>
เออ
เพิ่นก็สิชินกับหนู <laughs>
ทุกคนต้องเข้าใจมันทุกคนต้องเข้าใจ
หนูสิเป็นคนแบบนี้ค่ะ แม่นค่ะ
อืมมีแฟนคลับแปลกๆนำบ่สำหรับเบลเอง
หลายค่ะ <chuckles> อันนี้หนูสิเว้าตรงนี้เลย
<laughs>
เด้อ แฟนคลับที่แปลกที่สุดนะคะ หนูสิบ่เอ่ยชื่อดอก
เออ
แต่ว่าคือเพิ่นอยู่ประเทศลาวค่ะ แต่ว่าเพิ่นมานำหนูอยู่บ้าน แต่ว่าช่วงนั้นหนูไปทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ คือหนูไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ทีนี้เพิ่นมาบอกพ่อกับแม่หนูว่าเป็นผู้บ่าวหนู
อุ๊ย
<chuckles> จริง จริง จริงพี่ แบบว่า เออ หนูก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ บัดนี้มาเทื่อแรกบอกว่าเป็นผู้บ่าวหนู มาเทื่อที่สองบอกว่าทางบ้านให้ บอกให้มาอยู่กับลูกกับเมียพะนะ โอ๊ย หนูก็ว่า
อุ๊ย
ฮึ มันหยัง <chuckles> แต่ว่าตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ตอนเป็นช่วงสงกรานต์นี่แหละ
<laughs> เออ
เออ บ่แม่นสงกรานต์ ช่วงเดือนธันวาคมนี่แหละค่ะ ประมาณนี้
รู้สึกไหนที่คนบอกว่าเบลเกิดมาจาก YouTube เกิดมาจากโลกออนไลน์
อันนี้ก็ หนูก็บ่รู้สิเว้าจั่งใดอะค่ะ แบบว่ามันก็มีคนมัก คือหนูก็บ่ได้คิดหยังที่ร้องไป ลง คัฟเวอร์ไปกับอาจารย์จั่งซี้ หนูก็ว่ามันเป็นความสุขที่หนูได้เฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ
อืมแม่นครับ
มีความสุขที่ได้ทำอะค่ะ แล้วทีนี้แบบทำไปเรื่อย ๆ แล้วก็มีคนมาชอบ มันก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาอยากทำต่อไปเรื่อย
อืม
ๆ อะค่ะ
น้องๆหรือว่าคนอื่นที่อยากเป็นแบบเบลนิภาดาเนี่ยต้องเริ่มต้นจั่งใดดีเบล
<chuckles> ก็
อืม
ต้องขยันค่ะ แบบ แล้วก็เชื่อฟังคำสอนของผู้จัดการน่ะค่ะ ต้องมีโคชที่ดีอะค่ะ
อืม
ถ้าโคชดี นักร้องก็จะดีไปด้วยอะค่ะ หนูเชื่อว่าแบบนี้นะคะ
อืม
<laughs> ความจริงกับบอกอยู่ซุมื้อเด้ครับ บอกสอนแนะนำ train กันอยู่ซุมื้อว่าเบลหนูต้องประมาณนั้นประมาณนี้นะหนูเป็นไอดอลของเด็กๆเยาวชนหนูต้องทำเป็นตัวอย่างในด้านนั้นด้านนี้ด้านความคิดด้านการแสดงออกนู่นนี่นั่นก็อยากให้น้องดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วก็รักษามาตรฐานแล้วก็เป็นที่ฮักของแฟนเพลงทั่วประเทศแบบนี้ตลอดไปอย่างตอนเนี่ยครับผม
อืม อืม ครับ